เกี่ยวก้าวสาวเรื่องเอาบัดนี้เสื้อว่าเป็นการน่านว่าเป็นประโยชน์เอานิทานมวลมวลฝากพ่อฝากแม่ทั้งบ้านเฮาบัดนี้นิทานนางสิบสองเพิ่นมาลูกมากจะยากจนเพิ่นว่ามีลูกหลายคนเหนื่อยนายจังหญิงก็ได้ชายก็ดีมีแค่สองแต่ว่าในครั้งพุทธกาลมีลูกสิบสองคนเลี้ยงบ่ใหญ่เอาลูกไปโพดไว้ในดาวกระดานดงสาเหตุเป็นมาจังไหนบัดนี้ยาวบัดนี้น้องสาวดาหมอแค้น เอาหันเนี่ยผู้เอาตอนนี้เอาล้านเดินลุงตอนนี้เอาล้านเดินลุงสิจูงก่อนล่างเอาผู้ฟังมันเยินมันเยินสิเดินไปนาก่อนมันต่อเอาละน้องหันนี่กะฟังบาลาบอดุนกูแล้วแกงมาแบ่งเป็นกูกูแล้วแกงมาแบ่งเป็นกูจำนั่นแล้วมาเด้อคู่อาจารย์หมู่มวลชาวบ้านเป็นนิทานมีไว้ประตูมการข้างก้อนจูนั่นแล้วมาเอาบอลลูกได้ลูกได้ไปลิงข้างอยู่ไปละไปกินหมากไม่เต้นใจแขนคือบ่นั่นแล้วบ่ลูกกลับขึ้นเมืองขึ้นเมื่อละบ่ลงทางบ้านมาโดนนั่นได้สามปีไปกลัวโดนนั่นได้สามปีไปกลัวสิไปเอิ้นลูกเต่าลูกเต่านี่ท่านเบาว่ามากะสองกลัวเมียไปหอดโทว่าได้ปลาเสาผักสุดนั่นแล้วไปเขาหนักพ่อแห้งแตงเอาไปต้อนมียาพรมีเสียผ้าหาเอาไปสู้ชิดสองดูเด้อละแม่นกบตรวจไปย่อมวนเสตุงกระถึงดงเอ็นกูมาหาลูกถึงดงเอ็นกูมาหาลูกพ่อละแล้วพ่อแม่มาแล้วล่ะแล้วล่ะก็มาว่าลูกกูหอดนั่นแล้วมาอุ้มว่าชั่วคู่ชั่วคู่กับพ่อแม่เดินไปถึงกกไส้งาเงี้ยเงาเงียมถึงกกไส้งาเงี้ยเงาเงียมจังว่าเตรียมตัวขึ้นง้อยข้อนั่นย่อซองลูกสิบสองพากันง้อยงาไม่ขั้นขานได้ตอบแต่เสียง เราเขียดลายเด้เขียดลายเด้เขียดว่าแม่นี่บ่เลี้ยงเขียดลายเด้เขียดว่าพ่อนี่บ่เลี้ยงลูกจังแม่นเหลือใจ เขียดบ่ทันลืมไหลเรื่องใดจังมาเอินเอินลงมาแต่ไปไม่มาเหลือใจเด้เขาว่าเบิดสู่คนเบิดสู่นามาจ้าว่าว่าซอยกัน แต่ก่อนนั้นเรามาพูดไว้กลางดุงยังบ่สงสารคิดกะไตตองสองเจ้าบัดถึงยามมืดเขาแม่เอามานี่ปล่อยปาง เบิดสู่คนเบิดสู่นามาจ้าว่าว่าซอยกัน สองพ่อแม่กะเลยให้สะอื่นมือกะเล่าตีอกพ่อปันขึ้นควันคมกะปอนลงทั้งดามข้าวนั้นหันใจหอมซ้อมลงน้ำตาลังนั่งอยู่ใต้ห่มไม้นั่งอยู่ใต้ห่มไม้อันใสให้ใส่แต่กัน บัดนี้ปันเขาเอินมาสาลูกให้มากินมาคำแพงให้ลงมางาใส่อย่าไปข้างส่วนว่านางคนลาเอินลงมาเอินใส่แม่แม่เอ้ยแม่ บ่มีแพ้และเสียสินสิเมื่อได้บ่อนจังได้ บัดนี้ลูกตอบตานทุกอย่างแล้วมาบัดนี้พ่อตอบตานทุกอย่างแล้วมาครบสิบสองมาสาพองป่ากะมีปิงลูกบ่แลตาสิงคันลิงลงเจ้ามาสองนี้ แต่กองมากไม่กินได้ไตอยู่ถึงสองเท่านังโทษท่าหนึ่งสองเท่านังโทษท่าหนึ่งผัดแลเบิงอยู่นานนานว่าเป็นการละนอว่ากันนั้นสองเท่า ว่าลงมาสาลูกคำลงมาสาลูกลาลงมากินปิ่งป่าเท่ายังเอินขึ้นไปว่าลงมาสาลูกคำลงมาสาลูกแก้วมันจวนแล้วสิคำทาง พอสิพาเมื่อบ้านแม่สิพาเมื่อบ้านเงินซัน กะเศร้าหัวแล้วตัวคำเขามันสุกเต็มหน้าป่ากะเต็มอยู่น้ำงามขึ้นกูสู่เหนียวลงมาสาลูกคำลงมาสาลูกแก้ว แม่วอนเอวเจ้าลายหุ่นกับเมืองเฮือนเมื่อซ่านเบิดถึงสิบสองคนอย่าอยู่โดนมันสา เอิ้นจังสี่กะบ่เอิ้นซื่อเอิ้นถึงมือเสร็จนาฟ้ายน้ำตาเสร็จน้ำมูกลูกผู้ใหญ่ยับจากกาสูงสูงลงมางาไต่ไต่บนใส่ไม้นั่นแบ่งกัน ลงมาหอดเท่านั้นหมากะเฮาอ่อนแอนหมาบักดำบักแดงขาวกะยาวมาวนต้นหมานั้นปีนพ้นไม่หวังสิไปคบขาบสิบสองหยาบหยาบเต็นสองเท่าไรบ่ไหวลูกสิบสองหยาบขึ้นไปเทิงปลายหัวใจสั่น เบิดทั้งเอื้อยและน้องบ่วนไม่ไตแต่คือ กูมาเหลือใจเด้ อกสิเพ แตกแรง คำแพงเอ่ย ลูกยังเอินบ่แกงบ่เมื่อใดแม่เอ้ยตกปีนี้ขนแข้งลูกกะพ่อหอยป่าฮอดปีหน้าขนขาลูกกะพ่อหอยเขียดจังว่าขนขี้แหลกะพ่อเพียดดอกใสใส กลับขึ้นไปบ่ได้แล้วอันเฮือนเฮามาสิเฮา ผู้ใดดีกว่าลูกเต่า ผู้ใดดีกว่าลูกเต่า แม่เอาเลี้ยง ให้ใหญ่สูงสาเมีย เออ โอ้ยน้อง โอ้ โอ้ย โอ้ยท่านเอ๋ย มีอยู่ที่พ่อใหญ่แม่ใหญ่เอ้ยผู้ดีก็ลูกก็เต้ามีอยู่บ่ ก่อนสิเลี้ยงลูกผู้อื่นก็ต้องเลี้ยงลูกเจ้าของสะก่อนตัวเนาะพ่อแม่นบ่ เอาหันเนี่ยมาขนของลูกสิเย้าลงไปเขาขาดหน้าเจ้ากลับขึ้นไปเด้อละบ่ถึงเต่าเฮือนเฮามาขาดยานานแล้วยายลูกมีบาปลูกนั่นแล้วสิง้อยงาใหม่งาใหม่กลับไปเลยจังลิงพ่อแม่นั่นเด้อละให้เกือกกิ่งลิงทางมาดูมีนาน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 เดินนานเด้อมาไหลตู่พ่อพันหมูมันลิงเลี้ยงลูกสิบสองเด้อบ่เตียงกลับเมื่อน้ำพอมาเด้อหอเขาให้มาตอนบ่กินสินและเสียน้ำพอบ่หัวซาสินและเสียน้ำพอบ่หัวซาเท่าเริ่มแม่กลับมาเลยกลับไปเต้าขึ้นเมื่อบานเป็นนั่นแล้วอันนี้ท่านเดือดเข่าย่ำเฮาลูกมากลูกเด้นอกะเลี้ยงบ่ได้มาเลี้ยงเลี้ยงกันนี่ท่านนี่พอประพันเลี้ยนลูเลี้ยนลูลำก่อนสอนต่อพ่อพ่อมาเขียนง้อท่านได้เขียนจิตไว้สมัยท่านบ่ตาย เอาหาเนี่ยขันเมาซ้ำนี่ยัวละหยัดละลงเบ้าซ้ำนี่ยัวละหยัดละลงว่าไรไปเด้อโด่งป้าพบพาน้อมได้ไปตามทางสุดขันนโมเปียงแงแง่อุ้ยนั่นนะอีนางอะไรเบื้องบานเบื้องบานละเก่งทานเก่าลางนะจอดย่างโมอยู่ฟังเสียงเป็นเด้อแม่ซ้ำเนียงบทก่อนบอนนางเดินดันหันมาเบาหันมาเบาหน้าโมเมาจอดย่างเอาละน้องหานี่มาลงไหวบ่เดินเอาละน้องหานี่มาลงไหวบ่เดินนาหน้านวลมวนลอยก่อนหน้าตอนนี้นะ